ใช่ที่พี่บอกว่าเป็นคนรู้จักไง
ผมใส่หน้าหมีใช่ไหม โอ้โหฮะ
อืม
ที่พี่บอกว่าเป็นคน
ฮะ
ใช่เขาเป็นคนรู้จัก
ไอ้เหี้ยเป็นได้แค่คนรู้จักอะไม่ใช่คนรู้ใจอะ เว้ยโอ้ไม่เคยดีสำหรับคุณหรอกครับไม่เคยดีพอหรอกครับแม่คนดีแม่คนประเสริฐ
ขอโทษได้ไหมที่เราไม่น่ารักอ่ะ
น่ารักกว่าตั้งเยอะไม่เคยพูดจาหักหน้าหักน้ำใจกันไม่เคยทำร้ายจิตใจกันด้วย
ขอโทษได้ไหม แล้วเราไปพูดจาหักคุณจะไปส่งทำไมก็
ทำไมครับคนเขาจะรักกันอ่ะมันผิดตรงไหนครับ มีมีอะไรที่เป็นจริงไหมครับจากตัวคุณเนี่ยฮะคุณอะไรนะ วังเวียน มีผมเชื่อเนี่ย
ก็ไม่ได้อยู่
ผมเชื่อเนี่ยผมเชื่อเขาคนเดียวเนี่ยเพราะว่าเขาดูจริงใจครับแต่แต่ว่าเขาอาจจะตอบช้าหน่อยแต่เขาก็ดูจริงใจดี
ไม่ได้อยู่แก๊งนม ก็ไม่ได้อยู่แก๊งนมผงจริงๆค่ะคุณอ่านข้างหลังไหมคะมันเขียนว่าอะไรออสตาบาย
นมผงครับ
คุณใส่หน้ากาก
นมผง
นมผงครับ
ทำไมอ่ะ คุณใส่หน้ากากทำไม
หน้าผมเป็นอย่างนี้ครับไม่ได้ใส่หน้ากากครับ
อ๋อ เอ้าแต่เมื่อกี้ คุณไม่ได้ใส่
ตาคุณฝาดหรือเปล่าครับผมใส่ตลอดเวลาครับผมไม่ได้ใส่ บางเวลาผมใส่ตลอดเวลาครับ
ใช่เหรอพี่
คุณถามคุณวังเวียนสิเขาเคยเจอผมด้วย
ฮะ
ก็ที่เขาเรียกผมว่าวัดดงไง
พี่เคยเจอเขาเหรอ
ใช่ที่พี่บอกว่าเป็นคนรู้จักไง
ผมใส่หน้าหมีใช่ไหม โอ้โหฮะ
อ๋อที่พี่บอกว่าเป็นคน
อืม
ฮะ
ใช่เขาเป็นคนรู้จักเคยเจอแค่ไม่กี่ครั้งเอง
ที่พี่บอกบังเอิญ
อะไรนะ
ที่พี่บอกว่าพี่บังเอิญเจอนะ
อ๋อแล้วเขาก็สมมุติ
สมมุตินะครับสมมุติเหมือนเดิม
ก็พี่ถึงพูดไงว่าชีวิตเขามีเรื่องจริงหรือเปล่านอกจากเรื่องสมมุติอะ
อืม ยังไงครับเนี่ยคุณปาปิยอง
<laughs> คือก็นั่นแหละครับก็อย่างที่เขาพูดก็ได้ครับผมไม่มันไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่แล้วครับเขาก็พูดยังไงก็ต้องอย่างนั้นแหละครับเพราะไม่ก็เจอกันไม่กี่ครั้งก็อย่างที่เขาบอกครับ ชิวๆแต่ว่าอย่าไปพูดกับใครนะครับระวัง เขาจะไม่ใจดีเหมือนผมไง พูดทำลายความรู้สึกกันเกินบางทีอะ
ใครกันแน่คุณหรือเปล่าคุณยังจำชื่อเราไม่ได้เลยเราเราเรายังจำชื่อคุณได้นะ
ผม
คุณน่ะแหละอย่าไปพูดกับใครแบบทำร้ายความรู้สึกกันเกิน
ผมก็ ผมก็จำทำไมผมจะจำชื่อคุณไม่ได้ครับคุณวังเวียนกับคุณสล็อตเนี่ยทำไมผมจำไม่ได้ผมก็จำได้
ใครใครชื่อวังเวียนคะมันไม่มีใครชื่อวังเวียนเลยในเนี้ย เขาอาจจะไม่ได้ใจดีเหมือนเวียนก็ได้นะถ้าคุณไม่พูดกับเขาแบบเนี้ยแค่แบบชื่อยังจำกันไม่ได้เลย แล้วมาบอกว่าเราไปทำลายความรู้สึกเขาอีกอะ
ให้คนที่ผิดเป็นผมก็ได้ครับไม่เป็นไรหรอกเรื่องเนี้ยผมผมผมผิดเองครับ
ไม่เป็นไรให้คนที่ผิดเป็นเราก็ได้ค่ะเราเข้าใจ
เจ็บช้าเกมเจ็บ
คุณสล็อตเป็นไรครับ
เจ็บค่ะน้องบอกอยู่ว่าน้องเจ็บ
เจ็บเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องลองไปถามดู
คนที่เจ็บไม่ใช่คุณหรอกครับโอ้เป็นอะไรครับคนสวย
เปล่าเขาไม่ได้เป็นอะไร ครับ อ้าวแล้วพี่ไปไหนอ่ะ
เอา
เขาจะไปยัง
ไปแล้วไปแล้วแต่ว่าพี่ต้องไปโพลไม้ก่อนพี่มีไม้ในรถอะคันเนี้ย
ไปเถอะคนสวยเดี๋ยวคนรวยรอนานไอ้เหี้ยเป็นได้แค่คนรู้จักอะไม่ใช่คนรู้ใจอะ เว้ย
เกณฑ์ว่าไงนะ หนูเสียงเบาอะ มากไม่ค่อยได้ยินเลย ไม่เขารอคุยกับเกณฑ์หรือเปล่า ฮะเกี่ยวอะไรกับพี่พี่ พี่ไม่ไม่นี่เลย อืม ช่างมันพี่จะไปฟังไปละ ก็เขาเรียกหนูสล็อตอะ
โอ้โห
แล้วหนูก็ต้องพูดเยอะๆไงหนูต้องแบบ หนูไปคุยกับเขาว่าเขารอหนูอยู่หรือเปล่า พี่ไปละ
เอ้า
อะไร
พี่เขาอยากคุยด้วยอะครับ
คุยเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้ครับลองถามเขาดู
เอา แต่เรานัดกันไว้ไม่ใช่เหรอครับ เรานัดกันไว้ไม่ใช่เหรอ ว่าเราจะไปส่งพาวอ่ะ
ใช่ครับ ไปพาว
ใช่ครับ เดี๋ยวผมขับเองครับ
เกณฑ์
ครับอ้วน
นี่พี่กรณ์ชวนพี่กรณ์พี่ต้องไปฟาร์มแล้ว
ไปพร้อมๆกันนี่
คุณเห็นไหมครับว่าเรื่องสมมุติมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ เอ้า อะไรนะครับ อะไรนะไม่ค่อยดีเลยครับพูดอะไรนะ
พาวพาวอยู่ฝั่งนู้นคุณข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ พูดดังหน่อยครับเสียงรถมันดัง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง คุณจะไปไหนครับเนี่ย
อะไรนะครับ
คุณจะไปไหนครับ
ไปพาวรถครับ
พาวพาวอยู่ คุณไปไหน
ฮะ
คุณขับไหม
ไม่ได้ยินเลยครับคุณพูดอะไรครับเนี่ยลมมันแรงครับตรงเนี้ย
พี่วิเวียนได้ยินเปล่า
ฮะได้ยินได้ยิน ได้ยินเบาๆอะค่ะ
เขาเขาไม่ได้ยินเอ้าเอ้า
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
แล้วทำไมไม่เอาเวียนไปส่งที่โรงพยาบาล
ทำไมไม่เอา
อะไรนะ
คุณคุณเดี๋ยวเกณฑ์ขับไหม
ไม่ค่อยดีเลยครับตอนนี้ลมมันแรงมากเลยครับมันอยู่ที่ความเร็วร้อยกว่าตอนเนี้ยมันก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับคุณพูดอะไรอ่ะ คุณตลอด
เออคุณขับเลยครับคุณขับไปเลย
อะไรนะครับ
พี่เขาไม่ได้ยินกินอ่ะพี่ว่าไง โอเคทุกคน คุณได้ยินปะเนี่ย ฮัลโหลพี่ได้ยินกันปะ อยู่เมืองบน
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยินพี่ไหม ฮัลโหล
มันไม่มีอะไรแล้วพี่
ฮัลโหล เอาไม่มีใครคุยโอเค
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลพี่ได้ยินปะเนี่ย เอ้า
ได้ยิน
โอเค เขาไม่ได้ยินเราเหรอ ฮัลโหลคุณ
เสียงเสียงหนูเบาอ่ะเบามากๆแล้วเสียงลมมันก็ดังเสียงมอไซค์มันเสียงดังอะค่ะ
ทำไงอะคะ เริ่มไม่ดีแล้ว คุณ
เกณฑ์ชุบพี่หน่อยได้ไหม
คิดไงอะ
เขาจะไปไหนอะพี่
ไม่รู้เขาบอกเขาจะไปพาว พี่ลองเรียก
เกณฑ์ว่าไงนะ
พี่ลองเรียกเขาดูดิเขาไม่ได้ยินอะ
ไม่เอาอะ
เอ้า
เขาชื่ออะไรนะพี่จำไม่ได้ละ
เขาชื่อปาปิยอง
โหลครับคุณปาปิยอง น่าจะหูตึงอะ
นี่ต้องพาเขาไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
อะไรอะตรวจสุขภาพแล้วให้เขาตรวจหูหรือเปล่า
ใช่
ไปไหนครับเนี่ย
ไปไปโรงพยาบาลครับพอดีพี่บอกว่าคุณ หูหูตึงอะครับ คุณได้ยินหรือเปล่า
ไม่เคยดีในสายตาอยู่แล้วครับจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
เราก็เห็นพี่วิเวียนพูดมาแบบนี้อะครับ
ผมไม่เคยดีในสายตาคุณอยู่แล้วคุณสล็อตเอาเถอะเต็มที่ครับ
ฮะ
คุณไปไหนครับเนี่ย ทำไมคุณไม่ชุบอ่ะ
อืม ก็พี่บอกว่าให้พาคุณไปตรวจอะ
ฮะ ไม่อยากคุยกันไม่อยากสบตากันไม่อยากเจอกันแล้วทำไมต้องพาผมไปโรงพยาบาลนะครับผมไม่ได้ป่วยนะครับ ถึงผมจะป่วย
คุณรู้ได้ไงว่าไม่อยากสบตา
กายแต่ผมก็ ผมก็ทนได้ครับ
คุณรู้ได้ไง
แล้วคุณจะพาผมไปโรงพยาบาลทำไมอ่ะ
ก่อนที่เราสองจะเดินไปไกลมากกว่านี้ วันและคืนเวลา
ผมทำอะไรให้ครับทำไมคุณถึงต้องมาทำร้ายจิตใจขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เกณฑ์ไปทำร้ายจิตใจเขาทำไม
ฮะ
ก็พี่บอกว่าเขาหูตึงบอกให้เขาไปตรวจโรงพยาบาล
อะไรนะ คุณพูดไม่ค่อยได้ยินเลยอะไรนะ
ไม่ได้ยินหรือว่าไม่ได้ใส่ใจหรือเปล่า คนเราถ้ามันใส่ใจมันก็ต้องได้ยินอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
โอ้ หรือพี่ลองขยับไปใกล้ๆหูเขาไหมเผื่อเขาจะได้ยิน
ไม่เอาครับหน้ากากเขาน่าจะยังไม่ล้าง
โอ้ไม่เคยดีสำหรับคุณหรอกครับไม่เคยดีพอหรอกครับแม่คนดีแม่คนประเสริฐคุณสล็อตยังน่าคุยกว่าตั้งเยอะน่ารักขนาดนี้
เหรอคะ ขอโทษได้ไหมล่ะขอขอโทษได้ไหมที่เราไม่น่ารักอ่ะ
น่ารักกว่าตั้งเยอะไม่เคยพูดจาหักหน้าหักน้ำใจกันไม่เคยทำร้ายจิตใจกันด้วย
ขอโทษได้ไหม แล้วเราไปพูดจาหักหน้าหักน้ำใจคุณตรงไหน
เจอกันครั้งแรกก็หักหน้าหักน้ำใจกันแล้วอ่ะแล้วไม่เคยทำอะไรให้คุณนะ
ฮะเจอกันครั้งแรกตอนไหน
เจอกันครั้งแรกผมพูดไม่ดีกับคุณเหรอผมไปท้าคุณต่อยเหรอผมไปตีแก๊งคุณเหรอก็ไม่
เจอกันครั้งแรกคุณ
เคยทำร้ายจิตใจคุณเหรอ
คุณบิดยาเราไปอ่ะคุณจำได้หรือเปล่าคุณช่วยเรา
ผมช่วยผมช่วยคุณทำด้วยซ้ำ ผมไม่เคยเบียด
เขาเรียกคุณว่าอะไรนะ
พี่แจ๊ดครับ
อ๋อพี่แจ๊ดคุณ ชื่อมันมันใช่แจ๊ดเหรอคะ
ไปครับ ผมเป็นชื่ออะไรคุณจะมาสนใจทำไมครับไปครับคุณสล็อตเดี๋ยวผมไปส่งคุณขึ้นมาครับเดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวคุณไปส่งผมก็ได้มาแล้วคุณค่อยมารับเขาเร็วครับขึ้นมาครับเดี๋ยวผมจะมีธุระไปครับขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวคุณไปส่งผมก็พอแล้วเดี๋ยวคุณขอมารับพี่คุณ
คุณจะไปส่งทำไมก็
ทำไมครับคนเขาจะรักกันน่ะมันผิดตรงไหนครับ
เอาคุณพูดแบบนี้ได้ไง คุณจะไปไหนอะ
ไปพอดรักกันไงสองคนครับเราจะไปพอดรักกันสองคน
เอาแล้วพี่วิเวียนล่ะคุณ
ก็เดี๋ยวพอดรักกันเสร็จแล้วคุณค่อยมารับไง รักของเรามีแค่ผมกับคุณเท่านั้นแหละครับมันไม่มีเขาหรอกเพราะเขามันอยู่บนหัวเท่านั้นแหละครับ เข้าใจไหม
หัวใครครับอันเนี้ย
หัวใครสักคนหนึ่งแหละครับ เราสามคนอะเจอกันนะครับคุณสล็อต
ครับ ครับ